กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดจุกูทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เพิ่มเติม
เพิ่มเติมก็คือ
ตามอีกแล้ว
ตำมะฮุ่งพี่น้อง ตำมะฮุ่ง
ตามอีกแล้วพี่น้อง
ปิ้งนกท่าเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าย่างนกท่านี่แหละพี่น้องนก
ปิ้งย่างคือ
สี่โตวเนาะพี่น้องเนาะไปตลาดเห็นนกย่างเป็นแต่แซ่บก็เลย
ข้าวโรยงานะพี่น้อง
ก็เลยจัดมาเนาะพี่น้องไปทำเองนะพี่น้องแต่ส้มตำนี่ตำเองเนาะพี่น้องเนาะตำมะฮุ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้
ตำมะฮุ่งผักเขาก็
ผัก
มาเป็นสวนคือเก่าพี่น้องเว้ย
ผักสลัดผักสลัดบ่อันนี้
ผักสลัด แล้วก็มักถั่วพูมักแตง
ถั่วพูพี่น้อง แล้วก็มักแตงสองลูกมะเขือม่วงอยู่ข้างล่าง
ก็ ชีลาวเนาะพี่น้องเนาะเอ้ารวมๆแล้วก็เป็นส่วนนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิหมดหรือบ่เนาะ
ข้าวเหนียวก็มีพี่น้อง
นกทาเขาก็สี่ตัวเนาะส้มตำกับเผ็ดเผ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ยมามาพี่น้อง
มาพี่น้องมา
บรรยากาศเลิกการเลิกงานคือเก่าเอ้าพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะภาคเหนือใจสาวในพวกครัวคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
มาแซ่บๆนำกันจ้ะ มา มาพี่น้องลุงป้านะอามากินนำกันได้จ้า
ข้าวเหนียวก็ คนละ กระสอบคือเก่าพี่น้องมามา
<laughs> อายเขาดิ คนเราก็ชอบ
มาพี่น้องมากิน
เดี๋ยวพอครัวให้พี่น้องมาพี่น้องมากินน้ำกันจ้ะ
อืม อืม เพิ่นย่างไปกรอบๆเลยพี่น้อง
อืม
เป็นจะแซ่บคัก นะ
เนี่ย
ครับ
นานเราบอกกินนะ นานเราบอกกินนกกระทา เขาเอิ้นบางคนเขาว่านกกระทาอบน้ำผึ้ง
แซ่บพี่น้องมันหอม เพิ่นมักมาหอมอย่างดีพี่น้องเนาะแซ่บ แกงกับส้มตำนี่โอ้ยเข้ากันคักพี่น้อง
มันนี่พอครบไปตลาดพี่น้อง
บรรยากาศเลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้อง
มากินน้ำกันด้วยจ้ะพี่น้อง
เมนูง่ายเลยพี่น้องเนาะเมนูนี้ก็ง่ายแล้วพี่น้องเอ้ย
ขา
ไม่นั่น ไม่ยากนะ ถ้าพี่น้องอยากให้เรากินอย่างก็เม่นมาเด้อพี่น้องเด้อ มีจะจัดให้พี่น้องเนาะเม่นมาใต้คลิปพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง บักฮุ่ง
อย่างแห้งๆกรอบๆเลยเนาะ
อืม อืม
ส้มตำนี่โอ้เข้ากันเลยพี่น้อง ถือว่าเข้าท่าพี่น้องเว้ย
เมนูนี่พอกินได้อีกเนาะ อีกเมนูหนึ่งสนายบ่เคยกิน คือปลาไหลพี่น้องบ่กินคักๆ
ปลาไหลก็แซ่บอ่ะ
พอครัวกินแล้วปลาไหล แต่ก็นายบ่กิน เจ้าบ่เคยพี่น้อง เป็นคนลาวก็จริงแต่บ่ บ่กินแล้วพี่น้อง อืม
ตำบักหุ่งเผ็ดๆน้ำปลาร้าหลายๆคือเก่านะพี่น้องเนาะ
อืม บ่กิน
รสชาติสุดยอดเลยพี่น้องจี๊ดจ๊าด
กินน้ำกันได้จับเนาะ เออแล้วเอิ้นอีกเนาะพี่น้อง
อืม
หอมเลยเหรอ เนาะ หอมคักเลย
ถูก
อืม
กับน้ำปลาร้าเข้าตา
ร้องไห้เออ
น้ำปลาร้าน้ำพริกเนี่ยพี่น้อง แดงปะเนี่ย อืม
อืม
ก็ครูกินข้าวเหนียวยังวะ ยังเลย ยังไม่ได้กินข้าวเหนียวเลยพี่น้อง
มีการลืมกินข้าวเหนียวพี่น้อง
<laughs> บอกว่าหิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวพี่น้อง แม่ก็ใช่ยกก็
เมื่อก่อนหรือปะ
ตำนี่กินจั่งใดก็แซ่บพี่น้องเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ ตำนี่ถือว่าถนัดเลยพี่น้อง
นกกับคนละโตเนาะ
ถือว่าถนัดจังตำนี่แซ่บคักครับ พี่โต คนละสองโตพี่น้อง
ถามเรื่องว่าลูกสาวไปค่ะ
ช่วงนี้สาวก็เล่นพี่น้องผมก็จะมาเข้ากล้อง เมนูง่ายๆแต่รสชาติบ่ง่ายเลยพี่น้องว่าแซ่บ
ไม่เป็นไร แต่แบบ ลองกินมะเขือเทศก่อนนะ
มีพี่น้องว่าบางคนนะ คือบ่กินมะเขือเทศ ก็กินได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า บางครั้งก็บ่ค่อยได้กินผักมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
หลายมากก็บอกโอ้จะเน้นผักเนาะพี่น้องจะกิน เขามีหลายคนก็ถามมาว่า กินหลายๆมันคือบ่เห็นอ้วนก็บอกบ่อ้วนนะพี่น้อง มันเป็นคนออกกำลังกายนะพี่น้อง ทำงานแบบงานหนักทำงานออกกำลังกายแบบนี้ ทำงานยกของอยู่ตลอดเวลานะพี่น้องเนาะ เราก็เลย
แบบมันทำร่างกายเรา
ทำให้ร่างกายเราบ่ค่อยอ้วนเนาะพี่น้องเนาะ สาวในก็บ่อ้วนบ่อ้วนนะพี่น้อง สาวในจนบางครั้งจะได้กินยาอ้วนพี่น้องอยากอ้วน
กินยาอ้วนแต่บ่อ้วนพี่น้องอยากอ้วนคือเขา
อยากอ้วนก็บ่อ้วนพี่น้องเอ้ย กินอยู่กินบางวันนี่พี่น้องเอ้ยกินข้าวก็ปกติสามเวลาพี่น้อง เป็นบ่อ้วน กินก็หลายพี่น้องเอ้ยไม่กินน้อยอะคือพี่น้องเห็นกินเต็มคาดนี่ก็หมดหมด กินอยู่ในบ่ได้อัดคลิปก็คือกันนะพี่น้องเอ้ยกินหลายแบบนี้
คันว่าพื้นข้าวเหนียวก็ หนึ่งเป็นกระติบเบิดพี่น้อง
อืม คือบ่ค่อยถ้าบ่ได้อัดคลิปเวลากินข้าวเหนียวข้าวหยังข้างนอกแต่บ่ได้อัดคลิป
ครับ
จะกินจะเน้นข้าวหลายพี่น้องกินข้าวแบบ
ถ้าข้าวสวยอะสองจาน
สี่ สี่ห่อนี่บ่อิ่มมาครั้งพี่น้องเอ้ย
คันของแซ่บๆป้า กินจะไม่เยอะลุก
กินนานบ่อ้วนพี่น้องเพราะว่า คนมันทำงานเนาะพี่น้อง บ่ได้กินแล้วก็นอน กินแล้วร่างกายทำงานตอน
อืม
มันบ่ค่อยอ้วนหรอก
เอาจาก
บ่อ้วนบ่ผอมพี่น้องเอ้ยธรรมดา
โอเค อืม บ่เห็นพะนะ <laughs>
อืมหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เออเครื่องเทศเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องหมดจ้ะ
แล้วคนละ
ผักก็มาเป็นโชนก็หมดพี่น้องเอ้ย กินนะกินบ่หมดแต่จังมันเป็นนะพี่น้องกินแล้วคือกินให้หมดแล้วพี่น้องเนาะเวลากินนะ
แล้วได้อันมะเขือเทศค่ะ เคี่ยวกันนะคะ
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็หมดพี่น้องยังเลยเครื่องเทศอีกแล้วพี่น้องก็น้ำปลาร้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วพี่น้องบัดนี้
เอา สำหรับคลิปนี้เราก็จบเพียงแค่นี้เนาะเพิ่งเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจสาวในกับพ่อครัวในเด้อพี่น้องเด้อเอา
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดี